หน้าที่ของเรานะครับ ก่อนที่เราจะไปสอบเนี่ย เราต้องท่องหน้างบนี้ให้ได้ ถ้ายังไม่ได้ก็กลับไปท่องให้ได้นะครับ ว่าเริ่มต้นคุณต้องทำงบต้นทุนการผลิตกันก่อนนะ งบต้นทุนการผลิตก็ประกอบด้วยวัตถุดิบทางตรงค่าแรงตรงค่าใช้จ่ายผลิตเอามารวมกัน บวกด้วยงานระหว่างผลิตต้นงวด ก็คืองานที่ยังไม่เสร็จที่ยกยอดมาจากเดือนที่แล้ว บวกกันเป็นต้นทุนงานทั้งสิ้นเลย แล้วก็ตอนปลายงวดก็ต้องเอาไปหัก งานที่ยังไม่เสร็จปลายงวดมีเท่าไหร่เอาไปหัก มันก็จะกลายเป็นสินค้าที่เสร็จและพร้อมขายคือเท่านี้ พร้อมขายแล้วไอ้ตัวเนี้ย พร้อมขายแล้ว เมื่อมันพร้อมขายแล้ว เราก็ต้องทำอีกงบหนึ่ง ในงบกำไรขาดทุนประกอบด้วยรายได้หักค่าใช้จ่าย ซึ่งค่าใช้จ่ายนี้ก็ประกอบด้วยต้นทุนขาย ต้นทุนขายประกอบด้วยสินค้าที่พร้อมขายตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว มันก็มาขายต่อในเดือนนี้ และก็มีสินค้าที่ผลิตเสร็จในเดือนนี้ที่จะเอาไปขายด้วย รวมกันมาเป็นสินค้าที่มีไว้ขายเท่านี้